เดี๋ยวนักข่าวนี่ผมลง ลำเลยนะ ลำไหนเดี๋ยวจัดไปเลย ลำนี้ก็ได้ลำนี้ก็ได้นักข่าว แป๊บเดียวหลานก็เด็กเลย ว้า
วัดเอ็น
แล้วก็ไม่เอาเลยครับ ไม่เอาตังค์
ต้องข้าวตาชัดอ่ะช่างภาพอ่ะผมรู้จะกลับเลย ผมกลับเลยครับไม่ได้กลับยาครับเพราะ เรือจะกลับเลย
นี่ครับจะไปกินกันในทุ่งเลย
เฮ้ย
ช้าๆครับช้าๆครับแม่ช้าๆครับ อย่าบังกันเอาไปออกก่อนช้าๆครับช้าๆครับ
สองถุงนะครับ
แม่เอาไปออกก่อน ช้าๆครับ
ถ่ายที่
แม่เอาไป
แล้วก็ออกมาครับที่ลำ
มีลำครับไปใจเย็นครับใจเย็น
ออกมาดิ
ออกมาเลยนี่
รวมคูปองมาให้คนเดียวนะรวมคูปองมานะอย่าส่ง
รถสามรถลำที่สามลำที่สาม
ช้าครับช้าครับ
เดียวเอามาสองคนมีขนมเด็กด้วยมีขนมเด็กด้วย ครับเดี๋ยวมาแจกใหม่
สองถุงครับสองถุง
จับพร้อมกันเลยครับ
นะครับจานนี้ครับ
จับถุงพร้อมกันเลยครับ
จานนี้ครับจาน
อันนี้สองถุงครับอันนี้สองถุงครับสองถุง สองถุงครับ